กอเอ๋ยกอไก่ตื่นเช้ากว่าใคร ขอไข่อยู่นั้นไงเก็บมาใส่ตะกร้า ขอขวดนำไปทิ้งถังขยะสีเหลืองหรือถังขยะรีไซเคิล คอควายขยันไถนาทุกเช้าเย็น คอคนใจดีชอบแบ่งปัน คอระฆังส่งเสียงเตือนให้ไม่ลืมหน้าที่ งองูระวังตนไม่ประมาท จอจานล้างเสร็จเก็บเข้าที่ ชอชิงเครื่องดนตรีไทยประเภทตี ชอช้างตัวใหญ่ช่วยเหลือผู้อื่น ซอโซ่คำไทยแท้ที่ออกเสียงซะเช่น ซดสนซบซอกแซก ชอเชอความหมายเชอคือไม้หรือต้นไม้ ยอหญิงอ่อนโยนพูดดีมีน้ำใจ ดอชฎาคือมงกุฎที่ใช้สำหรับสวมศีรษะในพระราชพิธี ตอประตักลักษณะเป็นท่อนกลมมักทำด้วยไม้ไผ่ ปลายข้างหนึ่งเสียบเหล็กปลายแหลม ทอฐานซึ่งหมายถึงที่ตั้งหรือที่รองรับ ทอมนโท นางมนโทคือพระมเหสีเอกของทศกัณฐ์ในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์รู้ไหม ทอผู้เฒ่าฟังคำสอนจากประสบการณ์ นอเอนตั้งใจทำสิ่งดี
ดอเด็กร่าเริงแจ่มใสเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า ต่อเต่าเดินถึงช้าแต่ถึงที่หมาย ทอถุงประหยัดใช้ของอย่างรู้ค่า ทอทหารกล้าหาญไม่หวั่นไหว ทอธงตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน นอหนูเรียนรู้เร็วพร้อมเปิดใจ บอใบไม้ผลิใบตามฤดูกาล ปอปลาว่ายน้ำเก่งสู้ไม่ถอยผอ.พึ่งทีมเมื่องานสำเร็จ ฝอฝาปิดจบปัญหาอย่างมีสติ พอพานนี้เลยพานโตกสีเหลืองทองฟฟันยิ้มสวยสุขภาพดี พอสำเภามุ่งเดินหน้าสู่อนาคต มอม้าคล่องแคล่วและว่องไว ยอยักษ์เข้มแข็งมีวินัยและใจดี รอเรือใช้สติเพื่อนำทางชีวิต ลอลิงสนุกสนานขี้เล่น วอแหวนสวมใส่นิ้วก้อยข้างขวาเสริมเสน่ห์ชวนให้หลงไหล สอศาลาให้พักพิงพร้อมแบ่งปัน สอฤาษีตั้งสมาธิใจสงบ สอเสือเสือโคร่งหรือเสือลายพาดกลอน หอหีบเก็บสิ่งดีไว้เสมอ ลอจุลาจุลาว่าวไทยรูปร่างคล้ายดาวห้าแฉก อ้ออ่างอ่างน้ำใส ฮอนกฮูก OWL เอาแปลว่านกฮูก